มาครับ รอบค่ำครับในฟิชชิ่งนะครับนี่ หาปลาไปทำกินที่แพนะครับอ่ะกับข้าวเย็นเอาละบ่
เอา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  เอา
อุ้ย
นี่
แจ่มเลยครับ ยกหน่อยยกหน่อย ไซส์กำลังงามครับอ่ะ ชมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ใช่ละแพเขาอยู่ใส่ละ นู่นแพด้านหลังนะครับเห็นไหม ไฟเล็กๆนะอ่า เดี๋ยวจะไปทำกินที่แพนะครับ เครื่องครัวเราเตรียมมาหมดครับทริปนี้สองวัน หนึ่งคืนนะครับ อ่าโดยใช้เหยื่อค่ายเราเองทั้งสองสูตรนะครับตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำโขงเด้อตอนนี้นี่ น้ำลึก สี่สิบห้าสิบ เมตรประมาณนี้จุดนี้ อ่ะลุ้นไปนำกันพี่น้อง
โอ้หมักเบ็ดมันน้อยโคตรเดียว
โอ้ยปลามันตัวบ่ใหญ่
บ่ได้ว่ามันกินอยู่ได้ มันดิ
กินปลามันฆ่าขี้เหงื่อ
บ่นะ
น้ำโขงขึ้นหลายครับพี่น้อง น้ำโขงขึ้นหลาย สวะไต่น้ำเหยื่อไต่น้ำมันมาติดสายเอ็นปลาทั้งใดที่กินเหยื่อได้ อ่ะตัวที่สองมาอีกแล้วนี่ เห็นบ่ครับนี่ปลาสายอยู่แม่น้ำโขงอ่ะ อู้นแพเฮาเห็นบ่ครับนะ ไฟแวบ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 อยู่นะนะอ่า นั่นแหละ นี่มา ซ้ำนี่ก็เทิงต้มเทิงย่างนะโอ้ย เหลือกินครับนี่ นี่ก็ประมาณ สองกิโลนี่ อ่ะลุ้นไปนำกันครับก่อนเข่าแพ เฮาสิได้จักโตสายนี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดกินแซ่บๆให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อครับถ้าเบิ่งเด้อ ปลาแม่น้ำโขงสดๆ ทำกินแซ่บๆบนแพริมน้ำโขงนะครับนี่ กินข้าวแล้วเฮาก็หาจับตั๊กแตนเนาะพี่น้องสิได้เบิ่งการจับตั๊กแตนอีกเด้อมื้อนี้เด้ออ่าทริปนี้สองวันหนึ่งคืน นี่ เห็นบ่นะขี้เหงื่อนะ เหงื่ออยู่ใน สายเอ็นน่ะ มันสิกินอิหยังปลา โอ้อากาศดีสุดยอด เลยพี่น้องเอ้ยรีดริ่งเรไรอ่ะ ชมไปเพลินๆครับ พูน มีแต่ขี้เหงื่อ เป็นไดยังมีเตียงอยู่บ่เฮ้ย
จริงจริง
ฮะยังมีอยู่ครับพี่น้อง ปลายังอยู่อยู่ครับ
ประมาณสามตัว
ยังมีอีกประมาณสามตัวแม่นบ่
อืม
มันคือสิแม่นแท้ปลามันอยู่ในน้ำสหาย ก็ว่าไป <laughs> คือสิแม่นปานนั้นบ่แม่นเอา ปลาเก่าลงไปเกี่ยวไว้บ่คือสิลงทุนแท้ สาวก้อนหินมันเมื่อยได้สาวก้อนหินน่ะ
ฝีมือล้วนๆนาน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 เห็นไหมเห็นไหมน่ะ
<laughs> มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยนี่นี่นี่เห็นไหมครับนี่นี่ มาอีกแล้วตัวที่สาม มาลุ้นเบิ้งสิได้จักโตสายนี่ สนุกครับแบบนี้ night fishing อ่าตัวนี้ไหลเบ็ดโบราณ ผลงานตกเบ็ดเราก็มีนะครับมีหลาย อี พี ย้อนชมได้เลยนะครับอ่ามีหลายตอน ยังตีงในมืออยู่บ่เฮ้ย
ติงติง
โอ้ตัวมีอีกสาม
น่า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 
แน่นบ่ อ่ะมาอีกแล้วครับนี่ อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืม
นี่ ใส่กำลังงามครับ เท่าปลากดห้วยนั่นแหละ <coughs> เท่าปลากดใหญ่นะในคลิปอาจจะดูเล็กแต่ไม่เล็กนะครับเนี่ย โอ้ยเรือกินแหละกับเขาแรงเฮาเนี่ย โอ้โดดขึ้นเทิงตัวนี้ก็ได้อ่ะ ไป นี่ ปลาแม่น้ำโขงสดๆเนื้อแซ่บๆนะครับ โอ้อากาศเย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ย ว่าจะมาน่านแล้วล่ะครับ ภารกิจหลายเขี่ยอยู่สองเดือนกว่าเพื่อสิแล้วแล้วอีกก็พายุเข้าอีก บ่อยากมาบันไดยานเปียกฝน <laughs> มันแฉะนอนลำบากครับ คืนนี้สินอนแพฟังเสียงสัตว์ป่านี่ ท่ามกลางธรรมชาติดีดลิงเล่ไหลนะโอ้ยกินข้าวแซ่บๆอิ่มๆเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่ง ว่าปลาแม่น้ำโขงจะแซ่บขนาดไหน ต้มกับย่างเนาะเฮ้ยเนาะ อ่ามันก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดา โอ้อากาศดีขนาดเลย สุดยอด เหลือกินซ้ำนี่ สามคนเฮานี่ พอดีสหายมาสมทบอีกคนหนึ่งที่แรกว่าสิได้นอนสองคนแล้วในแพ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศบนแพตอนกลางคืนนะครับเครื่องครัวเราเอามาครบหมด สปอตไลท์ไฟฟ้าเรามีครับนนโซลาร์เซลล์นะครับนะ ยังมีอีกอยู่บ่
มีมี
แมนบ่ เอาขึ้นแนมเห็นนี่เว้ย <laughs> ว่ามันตัวตากล่องบ่เฮ้ย ลึกเด้อครับแม่น้ำโขงนี่จุดนี้จะบอกให้นี่สี่สิบเมตรเบิ่งสาวขึ้นมาที่นั่นอ่า นี่คือวิธีไหลเบ็ดนะครับเรือเฮาก็ยังไหลไปเรื่อยๆเด้นี่ ตามแม่น้ำโขงนี่ครับนี่ ใช้ก้อนหินสิบกิโลถ่วงลากไปใต้พื้นแม่น้ำโขงนะครับเหยื่อไม่เหนียวจริงทำไม่ได้นะครับนี่ ต้องใช้ ความชำนาญเป็นพิเศษ เดี๋ยวก้อนหินมันไปเข้าโขดหินแล้วก็ เรียบร้อยทันทีเลยครับจบเฮเลย ใส่ฝีมือเติบหนึ่งว่าสันเถาะอ่ะแค่เหยื่อนี่เบิ่งความ ไหลแห้งไหลบ่แห้งนี่ครับนี่ไปไวคือยังพุ่น นี่ กลางคืนมันแนมบ่ค่อยเห็นซื่อๆหรอกนี่ อ่ะลุ้นกันต่อครับ ชมกันยาวๆไปเลย ใกล้แล้วบ่เฮ้ย ใกล้เสียปลาขึ้นแล้วบ่
ไปแล้วแกเลย
หมูมันตัวเฮาบ่ นั่นมาอีหลีเว้ยนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยว้าของแท้นี่ว่าแจ่มเลยครับพี่น้อง ยังอีกสามตัวคือเธอว่าอีหลีบนหางดุกดิกดุกดิกอยู่ <laughs> เออ นี่
เพื่อมีแถมนี่
แม่นบ่ มีอีกบ่
มีแถมมีแถม
เอามีอีกเอาให้จบเลยสัน
อ่านอ่านยังว่ามีแถมอยู่
อุ้ยอุ้ย
อ่า
นี่ใสสวยเอาเอาเอาโชว์โชว์โชว์นี่แจ่มเลยครับ โอ้ตัวว่ามีสามมีสี่มีแถมเว้ยตัวนี้เอา เดี๋ยวจะเฮ็ดปลาน้ำโขง กินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ออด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 เลยครับนี่ นี่ สดมากเลยครับนี่ <coughs> นี่แค่รอบค่ำนะครับอ่า รอบเช้านี่อยู่ในถังน้ำแข็งนี่ ผมนั่งทับอยู่ครับ ยังตีงอยู่เฮ้ยในมือ
น่าจะหมด
แม่นบ่
เบ็ดที่สุดเลย
เอา เอาเบิ่งปลาครับนี่ใส่ปลางามๆสดๆเลยนะครับนี่ ฉลามแม่น้ำโขงนี่แหละ คือบอพี่น้องนี่ ว่ามันปลาฉลามผุดแล้วนี่นี่ ปลาพวกนี้แหละเฮาสิเอาไปเฮ็ดกินสดๆครับ ส่วนอยู่ในถังน้ำแข็งนี่เอาไว้กลับไปบ้านครับ อ่า นี่ โอ้ยเหลือแหล่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เหลือกินละครับซ้ำนี่สามคนนะ สิบโตกับอิ่มพอแห้งละอ่ะ นั่นครับแพเฮาอยู่พุ่นเด้อ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดกับเขาวให้พี่น้องเบิ่ง นี่กับ Night Fishing นะครับทีมตะวันแดง Fishing Night Fishing at แม่น้ำโขงไทยลาวสองวันหนึ่งคืนนะครับอ่ารอชมไปเรื่อยๆครับผม